คุณเคยเปิดมือถือเครื่องเก่ากันบ้างไหม บางคนอาจจะเจอแค่ภาพเก่า เพลงเก่า ข้อความเก่าๆ ที่ไม่ได้เปิดมาตั้งนานแล้ว แต่สำหรับบางคนในมือถือเครื่องนั้นอาจมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้ และอาจเป็นเสียงของใครบางคนที่ไม่ควรอยู่บนโลกใบนี้ และนี่คือเรื่องจริงของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าคุณขวัญ ซึ่งในเรื่องนี้เราไม่ได้ยินจากปากของคุณขวัญโดยตรง แต่เป็นจากเพื่อนของเธอที่ทั้งคู่สนิทกันอย่างมาก ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณขวัญได้เล่าให้กับคุณเมย์ฟังทั้งหมด ดังนั้นเรื่องที่เราได้ยินในรอบนี้เป็นเรื่องของคุณขวัญ แต่คุณเมย์เธอเป็นผู้เล่า และทำไมกันนะ คุณขวัญถึงไม่เล่าเรื่องนี้แทน ทั้งหมดเราจะมาเปิดเผยในคลิปนี้ คุณเมย์ได้เล่าว่าคุณขวัญเธอมีอายุ 26 ปี เป็นพนักงานฝ่ายบุคคล เธอได้เลิกกับแฟนมาแล้วประมาณ 5 ปี เนื่องจากทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่จืดจางกันอย่างมาก แต่ว่าเหตุผลในการเลิกไม่ใช่เพราะมีแฟนใหม่ แต่มันเรียกว่าเป็นการห่างกันแบบที่ไม่น่ามีเหตุผลซะมากกว่า หลังจากที่เลิกกันไปแล้ว มือถือของแฟนคุณขวัญก็ยังอยู่กับคุณขวัญอยู่ เหตุผลเพราะว่าระหว่างที่ทั้งคู่ได้คบกันก่อนที่จะเลิกได้ไม่นาน แฟนของคุณขวัญได้ทิ้งมือถือเอาไว้ให้ และเขาบอกอีกว่าเครื่องนี้เธอเอาไปเลย หลังจากที่ได้เลิกกันมือถือเครื่องนั้นก็ยังอยู่กับคุณขวัญเหมือนเดิม ซึ่งคุณขวัญไม่เคยเปิด ไม่เคยอ่าน ไม่ทำอะไรทั้งสิ้น แค่เก็บมันอยู่ในเก๊ะ แต่แล้วเรื่องมันก็ได้เกิดขึ้น ตอนนั้นคุณขวัญได้เล่าให้กับคุณเมย์ฟังว่า วันนั้นคุณขวัญไม่ได้ตั้งใจที่จะคิดถึงแฟนเก่าของเธอเลยแต่อย่างใด ก็แค่มือถือที่ใช้ในปัจจุบันแบตมันดันเสื่อมแล้วนั่นเอง ดังนั้นเธอก็เลยต้องการหามือถือสำรองในการใช้งานไปพลางๆ ก่อนที่เธอจะซื้อเครื่องใหม่ เหตุผลมันก็ง่ายๆ ค่อนข้างที่จะชัดเจนและไม่น่าที่จะซับซ้อน และเครื่องมือถือของแฟนคุณขวัญ ที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้คือมันอยู่ในเก๊ะเหมือนเดิมตามที่แจ้งไป ดังนั้นหลังจากที่คุณขวัญได้เปิดเครื่องขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ ข้อความ เบอร์โทรเข้าโทรออก รูปต่างๆ หรือว่าแชทไลน์กลุ่มทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีการอัปเดตหลังจากผ่านมาแล้ว 5 ปี แต่ว่าเนื่องจากคุณขวัญต้องการที่จะใช้มือถือเครื่องนั้น และไม่อยากเห็นรูปภาพหรือสิ่งต่างๆ ที่ยังอยู่ในมือถือ ดังนั้นเธอก็เลยไล่ลบไปเรื่อยๆ แต่ระหว่างที่ลบนั้นเธอก็ดันไปเห็นข้อความเสียง ที่มีโฟลเดอร์ไฟล์ที่ชื่อว่า 0422 last 0422 ก็หมายความว่าเดือน 4 วันที่ 22 เป็นวันอัดครั้งสุดท้ายครับ เป็นคลิปเสียงสุดท้ายของแฟนคุณขวัญหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ไม่ได้มีการติดต่อกันอีกเลย หลังจากที่คุณขวัญได้เห็นก็ได้สงสัยเป็นอย่างมาก ก็เลยเปิดเพื่อฟังเพราะอยากรู้ว่าด้านในมันมีอะไรกันแน่ คุณขวัญได้เล่าให้คุณเมย์ฟังว่า ตอนนั้นสิ่งที่เธอได้ยินเธอไม่อยากจะเชื่อว่ามันมีอยู่จริงเนื่องจากแฟนของคุณขวัญได้พูดว่าขวัญหากเธอได้เปิดฟังข้อความนี้ก็หมายความว่าฉันอาจจะไม่อยู่บนโลกใบนี้ต่อไปแล้วฉันต้องขอโทษด้วยฉันก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้แต่ว่ามันคงไม่มีทางเลือกคุณเมย์ได้เล่าว่าคุณขวัญเสียงสั่นเธอใจเสียอย่างมากและสิ่งที่อยู่ในหัวของคุณขวัญนั้นก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆและเสียงที่คุณขวัญได้ยินมันเหมือนกับว่าแฟนของเขากำลังจะตายและหายไปตลอดกาลจากนั้นคุณขวัญก็ได้เปิดฟังและเล่าให้กับคุณเมย์ฟังต่อว่า ฉันไม่ไหวแล้วจริงๆขวัญขอโทษที่ทำให้เธอต้องเสียเวลาขอโทษที่ฉันเป็นคนแบบนี้ ฉันขอร้องล่ะเธอรีบปิดเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นมันอาจจะสายเกินไปขอร้องได้โปรดอย่าฟังต่อนะหลังจากที่คุณขวัญได้ยินว่าอย่าฟังต่อนะเธอก็เลยปิดโดยทันทีและเธอไม่ได้ฟังต่อคุณขวัญได้ทำตามคำแนะนำของแฟนของเธอโดยเด็ดขาดแน่นอนครับว่าหลังจากที่คุณเมย์ได้ยินคุณเมย์เองก็ตกใจและคุณเมย์ก็บอกกับคุณขวัญอีกว่านะครับว่าขวัญฉันแนะนำว่าให้เธอทำตามที่แฟนของเธอบอกเพราะเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่คุณขวัญเธอก็มีความรู้สึกตังหงิดในใจหากมันเกิดอะไรขึ้นจริงๆอย่างน้อยเธอก็อยากที่จะช่วยและอยากที่จะสืบหาสรุปมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพราะเธอต้องการหาความจริงให้กับแฟนของเธอสมมุติถ้าหากตายแล้วจริงๆหรืออาจเป็นคดีฆาตกรรมหรือเป็นอะไรบางอย่างคุณขวัญ จะได้เปิดโปง ว่าคนร้ายคือใครกันแน่และในท้ายที่สุดคุณขวัญกับคุณเมย์มีความคิดที่ไม่ตรงกันเพราะคุณเมย์บอกว่าอย่าเปิดแต่คุณขวัญเธอก็อยากหาความจริงให้กับแฟนของเธอ ในท้ายที่สุดคุณเมย์ก็ได้เล่าให้เราฟังต่อไปว่าหลังจากวันนั้นก็ไม่ได้คุยกับคุณขวัญอีกต่อไปเลยและคุณเมย์ก็ยังบอกอีกว่าเรื่องหลังจากนั้นเธอไม่รู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่เธอก็ไม่สามารถติดต่อเพื่อนที่ชื่อว่าขวัญได้อีกเลยหลังจากที่ฟังมาถึงสรุปจนในตอนนี้ เราก็เลยรู้ได้ว่าอาจจะเปิดคลิปเสียงนั้นฟังต่อก็ได้แต่ในนั้นมันเกิดอะไรขึ้นจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังไม่รู้เลย และก็ไม่มีใครสามารถรู้ได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือว่าบางทีคลิปเสียงนั้นมันอาจจะไม่ใช่คนหรืออาจเป็นบางสิ่งบางอย่าง ที่อยู่เหนือธรรมชาติก็ได้เพราะสิ่งนั้นมันอาจจะไม่ได้มาแค่เสียงแต่มันอาจจะกำลังตามหาผู้โชคดีรายต่อไปก็ได้